จริงๆต้องบอกว่า เราดูจากการที่รัฐบาลลาวเขา บริหารจัดการทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
คือในแง่รายได้ที่เป็นเงินตราต่างประเทศเนี่ย เขาก็มีเพียงแต่ว่าเศรษฐกิจส่วนใหญ่เขาเป็นภาคเกษตร เพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งออกในแง่ภาคเกษตรมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ค่ะ
ส่งออกสำคัญของเขาเนี่ยคือส่งออกไฟฟ้า
อืม
ขายให้ลาวโทษขายให้ไทยขายให้จีนขายให้เวียดนามขายให้เขมรรวมทั้งขายให้มาเลเซียและสิงคโปร์เนี่ยผมไม่รู้ตัวเลข ยอดรวมของการขายไฟฟ้าสักเท่าไหร่
ค่ะ
แต่เราจะยกตัวอย่างสั้นๆง่ายๆว่า คือ อย่างโรงไฟฟ้าที่สร้างเสร็จแล้วที่ผมพอมีข้อมูลเนี่ยอย่างโรงไฟฟ้าไซยบุรีเขื่อนไซยบุรีที่มีโรงไฟฟ้าไซยบุรีเนี่ย ถ้าในแง่ของการส่งออก คือพูดง่ายๆว่า ถึงจะเป็นบริษัทเอกชนเป็นคนทำโครงการก็จริง
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นรายได้จากการส่งออก ถ้าพูดถึงตัวเลขเฉพาะโรงไฟฟ้าไซยบุรี ปีหนึ่งผมคิดว่าต้องมีประมาณสัก 13,000 ล้านบาท
ค่ะ
คุณลองคำนวณกลับเป็นเงิน US ดอลลาร์เท่าไหร่